โซบะม่าม๊าญี่ปุ่นอืม สวัสดีค่ะ หยกสาวบ้านทุ่งมาอีกแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้สาวหยกหยกสาวบ้านทุ่ง ได้ตำบักแตงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวใส่เบิ่งพี่น้องตำบักแตง อืม ตำแตงกับไข่ต้มเด้อค่ะ ตำแตงไข่ต้ม พี่น้อง โซบะม่าม๊าญี่ปุ่นเด้อ ตำแตงปะทะโซบะม่าม๊าญี่ปุ่นนะคะ พี่น้องมื้อนี้อืม
Sowas gibt's in Deutschland nicht. Das hab ich auch nicht gemacht.
พี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ เอาคำใหญ่ๆเลย มึง โซบะม่าม๊าญี่ปุ่นอืม ลองมึงพี่น้องอืม อืมเข้ากันดีเป็นยังแบบ โอ้ย ขออนุญาตเด้อพี่น้อง <coughs> อย่าได้ใส่มืออยู่ดอกค่ะ มันบ่ถนัดอืม กินอิหยังก็บ่แซ่บส่ำเอามือเราหยิบดอกเนาะค่ะอืมอืมขออนุญาตใส่มือเด้อ อืม อืม ฟวงมาแบบ อืม ใส่กรอก กินซอยมันบ่ถนัดพี่น้องอืมเอามือเฮาเนี่ยคุยนี่ นี่ นี่คำใหญ่ๆเลย อืม นั่น อืมแซ่บ อืม โซบะม่าม๊าญี่ปุ่นนี่ พี่น้อง แซ่บเด้อค่ะ สาวบ้านทุ่งซื้อมากินประจำเลยนี่ อืม อืม ขออนุญาตเฮ็ดเบานะมันมุมมากโพด อืมแซ่บแซ่บ อืม เอามือคุยคำใหญ่ๆจะคำก่อน พี่น้องอืม คำใหญ่ๆเลย อืม มาคุยนำกันเด้อค่ะ อืม อืม โซบะโซบะเพิ่นว่านี่ อันนี้ละนี่อืม อืม คุยตำบักแตงอีกก่อนจ้ะ นั่นนี่ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม <coughs> เบิ่งน้ำตำบักแตงเด้อค่ะ พี่นี่ น้ำ น้ำไหลคัก อืมเส้นนี้ก่อน ถ้าเส้นเส้นแล้วมาใส่ซ้อนใส่หยังโอ้ยมันบ่ถนัดพี่น้องจ้า อืมขอใส่มือนี่ล่ะอืม อืม อืม แบบ โซบะ ตำบักแตง ใส่ปูอัด ใส่ปูอัดใส่ใส่กรอกค่ะ อืม อืม ใส่กรอกด้วยมั้ง อืมมันไข่ต้มมัน นี่ เส้นโซบะ อืม คุยตำแตงมัน อืม อืม แซ่บ มาเด้อค่ะมากินนำกันเด้อค่ะแซ่บแฮงอืม อาหารไทยกับอาหารญี่ปุ่นปะทะกันมื้อนี้ <laughs> เข้ากันคือเก่าพี่น้องอืม อืมแซ่บ โซบะนี่แหม โอ้แซ่บเด้อพี่น้อง อืมใส่มือคุยบัดนี้โอ้ยนี่พุ่นได้คำบักใหญ่เลย มาเด้อค่ะมากินนำกัน อืม อืม แซ่บพี่น้อง อืม แก้เผ็ดตำบักแตงได้ดีแฮงอยู่ อืม ตำแตง อืม อืม นี่เอาอีกคำใหญ่ๆ อืม อืม แซ่บ เขือเทศ อืม ใส้กรอกเยอรมันพี่น้องนี่ อืม อืม อืมแซ่บ ปูอัด อืม แซ่บ อืมโซบะม่าม่าญี่ปุ่นนี่ก็แซ่บ อืม อืมเลือดไปหน่อยเลียมือ อืมแซ่บอีหลีพี่น้องอืม รสชาติเข้ากันคักกับตำบักแตงบัดอืมแซ่บ แซ่บมากพี่น้องแซ่บ ที่ซดน้ำตำบักแตงให้บัด โอ้ยน้ำแม่ เนี่ย พุ่นน่ะ น้ำตำบักแตง โอ้ย เริ่มแล้วเด้อบาดนี้ เดี๋ยวซดน้ำก่อนพี่น้อง อืมสุดยอดแซ่บมาก อืม อืม อืมแซ่บครับ พี่หยก สาวบ้านทุ่งกินบ่หมดดอกค่ะพี่น้อง กินได้แค่อิ่มแค่นั้นล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวบ้านทุ่งขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ จังได๋ก็ขอบคุณท่านที่ติดตามสาวบ้านทุ่งเด้อค่ะทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะค่ะ สาวบ้านทุ่งขอบคุณหลายๆค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะ ตำแตงกับไข่ต้มเด้อค่ะ ตำแตงไข่ต้ม พี่น้อง โซบะม่าม่าญี่ปุ่นเด้อตำแตงปะทะโซบะม่าม่าญี่ปุ่นนะคะพี่น้องมื้อนี้อืม